สาม อธิบายพุทธคุณบทว่า วิชาจรณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงได้พระนามว่า วิชาจรณสัมปันโน เพราะทรงเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ในวิชาและจรณะนั้น วิชาสามก็ดี วิชาแปดก็ดี ชื่อว่าวิชา วิชาสามคือ หนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณ สอง จุตูปปาตญาณ สาม อาสวะขยญาณ วิชาแปดคือ หนึ่ง วิปัสสนาญาณ สอง มโนมยิทธิญาณ สาม อิทธิวิทยาณ สี่ ทิพโสตญาณ ห้า เจโตปริยญาณ หก ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เจ็ด ทิพจักขุญาณ แปด อาสวะขยญาณ จรณะสิบห้าคือ หนึ่ง ศีลสังวร ความสำรวมด้วยศีล สอง ความเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย สาม ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ สี่ ชาคริยานุโยค การประกอบความเพียร ห้าถึงสิบเอ็ด สัทธรรมเจ็ด คือ ศรัทธา หิริ โอตัปปะ พหูสูต วิริยารัมภะ สติ ปัญญา สิบสองถึงสิบห้า ฌานสี่ คือ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน จริงอยู่ ธรรมสิบห้านี้แหละ พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าจรณะ เพราะเป็นเหตุที่เป็นเครื่องดำเนินไปสู่พระนิพพานของพระอริยสาวก ในความถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะนั้น ความถึงพร้อมด้วยวิชา ทำความที่พระผู้มีพระภาคเป็นพระสัพพัญญูให้เต็มอยู่ ความถึงพร้อมด้วยจรณะ ทำความที่พระองค์เป็นผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาให้เต็มอยู่ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้ชัดสิ่งที่เป็นประโยชน์และมิใช่ประโยชน์แก่สรรพสัตว์โดยความเป็นสัพพัญญู แล้วทรงเว้นสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ ด้วยความเป็นผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงชักนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะเหตุนั้น เหล่าสาวกของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น จึงเป็นผู้ปฏิบัติดีไม่เป็นผู้ปฏิบัติชั่ว